ก็นี่แหละก็คือลูกค้าเงียบแล้วขายของมันก็เงียบเพิ่งเจอนี่แหละก็ลำบากอยู่นะ
ตกงานโควิดรอบแรกรอบสองรอบนี้แย่สุดๆเลยค่ะมาช่วยแม่ขายของลูกค้าก็ไม่มีทุกคนกลัวกันหมด
โควิดจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน แล้วเราจะใช้ชีวิตต่อยังไง
จากคำถามที่ถามว่าเมื่อบ้านเมืองของเราตกอยู่ในภาวะวิกฤต การใช้ชีวิตของทุกคนได้เปลี่ยนไป แล้วเราจะทำยังไงเพื่อดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ การจะใช้ชีวิตในสถานการณ์นี้ เราต้องใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ ปรับหลักคิดในการดำเนินชีวิต เพื่อต่อสู้กับไวรัสด้วยการใช้วิถีใหม่ New Normal
การล้างมือบ่อยๆสวมใส่หน้ากากอนามัย กลายเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักแล้ว หรือที่เรียกว่า New Normal นะคะ
การปรับตัวในสภาวะนี้อาจไม่ใช่แค่ชั่วคราว แต่เราจะต้องปรับตัวใช้ชีวิตจนกว่าโควิดจะหมดไป ซึ่งคาดว่าจะกินระยะเวลายาวนาน เมื่อเราเข้าใจการใช้ชีวิตแบบ New Normal ในการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมเพื่อลดเชื้อ เราก็ต้องดำรงชีพด้วยการหารายได้ที่ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาวะปัจจุบัน ด้วยการเรียนรู้ที่จะใช้ระบบออนไลน์ หาความรู้ต่างๆ และโอกาสจากโลกออนไลน์ที่มีไม่จำกัด มองหาอาชีพที่สองและสาม โดยคำนึงถึงอาชีพที่อยู่รอดในวิถี New Normal
อย่างผมยังไม่ได้มาหากินเลย อย่าเพิ่งท้อกันดีกว่า ช่วยตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อน
ต้องเตรียมใจรับมันซะว่านี่แหละขึ้นได้มันต้องมีลงได้
อยู่บริษัททัวร์ต้องการรายได้ต่อวันขอให้สู้ถึงที่สุด
ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานด้วย Work from Home ที่สำคัญต้องไม่ลืมการใช้ชีวิตในสังคมแบบ Social Distancing ให้ห่างไกลจากไวรัส ปลอดภัยทั้งตัวเองและคนในครอบครัว
โดยปกติก็จะมีแอลกอฮอล์ติดตัวอยู่นะคะแมสทุกวันค่ะ
ถ้าอยู่ในพื้นที่จำกัดก็จะพยายามแบบห่างๆ
ไม่ได้ไปทำงานออฟฟิศเราทำงานอยู่บ้านเราก็ทำทำให้เต็มความสามารถของเราใช้ความสามารถของเราให้เต็มที่
อยู่ที่บ้านนะครับให้สถานการณ์มันเคลียร์ก่อนให้มันโอเคก่อนมันทำให้การยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยผมเชื่อมันต้องลดลงอย่างแน่นอน
ตรวจสอบทุกข่าวและข้อมูลให้ถูกต้องเพื่อการปฏิบัติตัวและการรักษาตัวเองในสภาวะนี้ การต่อสู้ครั้งนี้อาจกินเวลานานกว่าที่คิดเราจึงต้องเริ่มจากการยืนหยัดด้วยตนเอง เราทุกคนต้องต่อสู้เพื่อดำเนินชีวิตต่อไป อาจมีบางช่วงเวลาที่ต้องผ่านความลำบาก แต่หากเราร่วมกันสู้เราจะมองเห็นแสงสว่างที่อยู่ไม่ไกลขอเพียงร่วมแรงร่วมใจด้วยการร่วมมือในทุกภาคส่วน ที่สุดแล้วเราจะฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน